สวัสดีคุณแม่เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยสิริมงคล ยังอยู่ใน ช่วงของปีใหม่ไทยอยู่เดือนเมษายนนี้ นะ เราได้มาพิจิตร อ่า เราได้มาพิจิตรบ้านเพื่อนสมภพเมฆดำรงแสง นะ โอ้
เก้าเจ็ดเอง
ได้เปรียบพวกเราแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
อ่า
ที่บ้านเขาหมวกได้เยอะมาก
อย่างที่ยืนยันไว้ว่า พวกเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เก้าสิบเก้า เป็นหวัดนิดหน่อยเนี่ยก็จะได้เดินอะไรนะเขาเรียกว่าเดินตามรอยเท้าแม่ตามอายุแม่เนี่ยเก้าสิบห้า เก้าสิบหกแล้วเนี่ยนะเก้าสิบเจ็ดโอ้โห นี่นะ
เดี๋ยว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 เหมาแผงเลยครับ เดี๋ยวเหมาแผงเลย
อ่า
ข้างหลังยืน อ่ะเข้าเฟ
ผมนั่งกับแม่เลยนั่งเลย
มีฟ้าอยู่ข้างบน
ด้วยมึงก็อย่าไปอย่ามาหงายท้อง
ไอ้นกได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยว
อ่ะนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวจะกลับเลยแม่นะ
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแล้วมันจะถึงฉันไหมเนี่ย
ถือเรียบหมดเลยท่าแบบว่าสวยเซ็กซี่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้
อาชีพเก่า
เออ
ไม่มีเราอ่ะ
ยกเข้ามาหน่อยเฟรมเฟรม อ๋อ
ขนาดนั้นเลยด้วย
ตุ้ยโอ้โห ท่าแค่นี้นะ
มันไม่หมดอ่ะหน้าจอมันเล็กอ่ะ อยากให้มีหนูอ่ะ
หมดยังหมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเขาจะต้องมีหนูด้วย
อ่าแน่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 โอ้โห
อ๋อจะต้องมีหนู
เอานะคะหนึ่ง
อ้าวเฮ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ เฮ้ เออ
เย้มีเราแล้ว
เออเออ จริงๆของแม่น้ำนี่แม่น้ำอะไรวะ
แม่น้ำยม
แม่น้ำยมนะฮะ เอ่อ ตรงพิจิตรนะฮะตรงพิจิตรนะฮะ ว่าปีนี้น้ำ แรงจริงๆนะฮะแรงจริงๆนะฮะ แรงขนาดนกนกยืนหงอยเลยฮะดู
วันนี้เราจัดตรงนี้ ดนตรีอยู่
เนี่ย นี่นี่
ที่นี่แหละ
หรือของเขาประจำทุกวันทุกคืน
ตรงนี้แหละ
โอ้จ้ะ
ได้ใช่ไหม
ใช่นี่เลย
โอ้ย
ตะปูตะปูตะปู
หน้า
สามนิ้วฟันเดียวขาดเลย
ตอนนี้เบี้ยวหน้าเหมือนญี่ปุ่นแล้วเว้ย
ดูน้ำหนัก
โกโบรี่แล้ว
ตึ้งตึ้งฟันขาดเลย
เฮ้ย
ตะปูสามนิ้วนี่ขาดเลย ขาดผมเคยฟันแล้วขาดมีดไม่บิดเลยนะ เนี่ย ตรงนี้เลยมันเป๊ะยาวขนาดนี้
น้ำหนักพอดีเลย
เลขอะไรเลขอะไร
มันมีเลขประจำ เนี่ยผมที่กดอย่างนี้กดนี้ มันล็อกล็อกเลยนะ
นี่ถึงใครวะ
ที่ล็อกคนละคนละมุมกัน
ยังนั่งไม่ลงเต็มท้อง
มีเบอร์ที่ที่ด้ามก็มีเบอร์ที่ปอกก็มีเบอร์ตรงนี้
ผ้า
ยืมผ้ากำมาเลย
ผ้า
เบอร์ตรงนี้
ผ้านิ่มๆผืนด้วย
มีดดาบของฐานชั้นสัญญาบัตร
คุณมานี่มึงเป็นประธาน
ใครไม่รู้เขาขึ้นมาในนี้ใครเข้ารัศมีสองเมตรนี่ต้องเล่นนะ
เราออกมาเราต้องออก
รัศมี
สองเมตรอ่ะเกือบสองเมตร
ฟันทีเดียวคอขาดเลยนะไม่มีเหลือเลยเนี่ย
โอ้ยไปเก็บสิ
กินเหล้ากินยาใช่ไหมนะเอาอาวุธ
นี่อาวุธโชว์
เดิมไปเลย
โม
โอ้โหหนักอ่ะ
หนักมึงกูร้อยที่เอวมึงไม่มียาชักออกมาไหม
นะ
มึงชักไม่สุด เออมึงสุดมือก่อน เพราะมึงได้ออกมาแค่นี้เองอะ
ทำอะไร
เตรียมไว้ครับสงกรานต์ต้องแจกพระมา
โอ้
สีเหลือง
ท่านสมภพเราแจกพระขมาฮะนี่
รับแจกเลย
ไทยแท้ไทยแท้รับแจกเอ้าทำพิธีดีๆหน่อยอ่า
เอ้ยมันจะไม่ได้ไม่ต้องคิดเลย
อ่าอ่าอ่านี่
ได้ละอ่ะ
เอาเอาเอาเลย
ขอให้ยกมาเลย
เอาเอาเอาเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเอาเอา
เอาอะไรธรรมดาธรรมดา
เอาเอา
ผู้หญิงผู้ผู้หญิงไม่ได้ใช่ไหม
ให้อายุมั่น
ผ้าขาวม้าของผู้ชาย
ยืนร้อยปี
ปี
เอาหยิบพิมพ์มา
เอาอายุเท่าก
ล้องหน่อยเดี๋ยวก่อนหยิบได้ยังไงมันแหมมันเป็นมือคนหน้าเอา
อยากอยากผู้หญิงมา
แต่แต่ผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ใช้
กอดเศรษฐีเป็นดี
แจกเฉพาะผู้ชาย
นะ
เดี๋ยวผู้หญิงมี
ไล่เลยเอาพัดลมมาแจกผู้หญิงด้วยเออ
คู่หัวเลย
เจริญเจริญ
นี่ก็สวยนี่ก็
ได้มาได้มาด้วย
เดี๋ยวไปสิเดี๋ยวไปสิบผืนหลังเรา
และได้ไหม
เออ
แล้วของมึงอ่ะเมียยึดอะไรผ้าขาวม้าเมียก็เอาไอ้ไอ้ถักมึงไอ้เลยแค่ผ้าขาวม้าก็ส่งให้เมีย
กูคิด
อะไรก็จะอยู่ในรถเก่งนะเฮ้ยเมียกูเอ้ยยืน
เจ็บเจ็บเสร็จแล้ว
ยืนตัวนี้
ไปตายเลย
ผู้หญิงทำให้เลยไม่ใช่โทษละ
เออ
มีอะไรให้เมียเมีย
ใจถูกใจ
แจกผ้าพันคอ
คาดเลยจะเท่
อ่าต้องคาดต้องคาด
เอาไปขอร้องให้ข้าเลยเว้ย
เขียวเขียวเขียว
แต่กูชอบใจเข็มขัดเข็มขัดอินเดียเลย
มันยาวไปนิดนึง
แล้วลูกนี่
ลูกนี้นะลูกนี้ยาว
ตัวเล็ก
เกมไม่ไม่
ไอ้ไอ้จวบ
ไม่ถ้าเกม
ไอ้จวบคิดถึงเมียไอ้
ไปไหนกูแถวนี้
มันก็มี
กู
คิดว่าเมื่อไหร่มึงจะแตกเนี่ย
ไอ้จวบไอ้จวบคิดถึงเมียไอ้สุวรรณีเอ้ยเธอไม่มาเนี่ยจวบมันนั่ง
ตามช่างไม่มาอีกเนี่ยหัวเราะกันลั่นรถเลยเมื่อกี้รอช่างช่างไม่มา
ใครใครไปคน
ไอ้เบี้ยว
อยู่ในหมู่เพลงเพลงมอกมอกจำไว้ให้ดี
จะเข้ามาพวกพระขบวนนี้แล้วก็ชอบตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร
พอเป็นคุณรถ
เป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินมีขบวน
ต้องสู้กันต้องไม่ต้องเต้นเลยอ่ะร้องสู้ไม่ได้
หลวงพ่อระเบิดจะตายและสร้างรุ่นสุดท้าย
เริ่มหิวอีกแล้ว
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาว ถ้าพี่จะไม่ขอไม่ขอขอจะว่ายังไง
แล้วสุดแสนดีใจ ไปขอน้องเดียว บ้านนาเขียนตัวจะ เกิดจะเจอโชคดี บอกคุณบ้านยังกันพอดี จะเป็น
ไม่ได้ทำอะไรเลยได้เวลากินอีกแล้ว นะ โอ้
เพื่อนๆครับ วันนี้ถือว่าเป็นเป็นวันดีนะครับ พวกเราชาวนครปฐมเนี่ยได้มาเยือน คนที่เรารักและเคารพอีกคนที่อยู่จังหวัดพิจิตร คนที่เรารักเคารพสูงสุดก็คือคุณแม่เธอหัวใจดีนะซึ่งเป็นคุณแม่ของ เพื่อนรักของพวกเราคือสมภพนะครับ วันนี้ ในโอกาสปีใหม่ของไทย ในฐานะที่เป็นคนไทยเราก็มาแสดงความกตัญญูกตากับคุณแม่คืนแล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนของเราคือสมภพนะครับในโอกาสนี้ขอเชิญสมภพนั่งต่อคุณแม่นะ
เอาเลยเหรอ
แล้วถัดไปนี่ประธานชมรมเราครับ ประธานชมรมเรานั่งถัดมาคุณสมชาย วิทยาคุณแม่ถือเอาอาวุโสสูงสุดเชิญอันนี้ครับ
ผมเลย
เอ่อพวงมาลัยมอบให้คุณแม่เดือนครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ถือว่าเป็นตัวแทน
มอบให้คุณแม่
แข็งแรง นานๆนะครับ
เดี๋ยวแม่บอกแล้วก็อีกพวงมอบให้ผมพบ เรารดน้ำให้คุณแม่เดือนนะส่วนสมภพที่เราเราไม่รดน้ำนะแต่เราไปจับมือจับไม้แสดงความได้นะครับแสดงความยินดีแล้วอวยพร
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย
ส่วนรดน้ำนี่รดน้ำให้คุณแม่อย่างเดียวเพราะว่าสมภพ
ลูกหลานตลอดไป
คุณนี่อายุไล่เลี่ย
อันนี้ขอให้เจ้านาย
คนเขาบอกว่า
รวยรวยอีกหน่อยรวยแล้วก็ อย่าลืมเพื่อนถ้าถ้าเพื่อนฝูงเดือดร้อน
เป็นโรคของเรา
ก็
ไอ้เรื่องแบบไม่ได้ด้วย
ก็ถือว่าพวกเราตั้งใจดีนะแล้วคนแรกเราสนใจรดน้ำขอพรคุณแม่นะครับ เชิญนะพวกเราไปว่าเชิญต่อไป
เดี๋ยวตอนนี้ ไม่เกี่ยวนะหลังไม่แต่ที่ช
คุณแม่คุณแม่มือมือยืดให้คุณแม่เออแบนเออไม่ต้องแบนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตรงนี้ชนขา
ชนเข้าไปนิดนึง
เจ็บหน่อย ร่างกายแข็งแรงครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆให้ร้อยปีขึ้นเลยครับ
เก้าสิบเจ็ดแล้วครับ วันนี้ใครเอาไปเสี่ยงโชคดู
ไม่ใช่ครับ
เอาเพื่อนเหมือนกันโอ้ไม่ยากอะไรเลย
ได้ได้
เดี๋ยวไปถืออะไร
อ้าวท่านต่อไปเลย
เชิญเลยเชิญ
เลย
เรียนเข้าไปเลย
แม่แล้ว ต้องไปขอให้แม่อย่างร้อยยี่สิบ
ขอให้แม่อายุ
อย่างร้อยยี่สิบ
ยืนยาวแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆร้อยยี่สิบปี
เป็นอย่างน้อย
เป็นอย่างน้อย เก่งครับเกินร้อยจะเอาร้อยยี่สิบเลย
ขอพรคุณแม่
ขอให้เพื่อน อายุเท่ากับคุณแม่ อยู่เป็นที่รักของเพื่อนเพื่อนโอเค
โอเค
เช่นแค่เดียวกัน ขอให้เพื่อน อายุยืนยาว นะ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนเพื่อน
จะจะบอกว่าไม่ต้องรีบถ่ายรูปไม่ทัน
อืมใช้ใจเย็นๆเออ
ไม่ทันอ่ะ ทันค่ะ
แล้วก็ขัน
ไม่ทัน
ไอ้ยังเราต้อง
ไม่เคยจะอมขัน
อมขัน
ถ่ายรูปไม่ทัน
ผมชนะผมก็มี
อมไปโทรไม่ว่าเลยอมขัน
แล้วคุณแม่เขาเลยขอเปลี่ยน
ไปอย่าเพิ่งนะ ให้จบทีละคน ถ่ายรูปไม่ทัน
เดี๋ยวเราต้องจับเทปเออ
ใจเย็นใจเย็นถ่ายรูปไม่ทัน stop stop
ค้างไว้ค้างไว้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เหมือนบอกหวยเลย
ใหญ่จริงครับคุณแม่อายุร้อย ขอบคุณมากเลย